สวัสดีครับผมเอาละฮะวันนี้ผมมาสอนทุกคนเล่นนะฮะกับเกม ไอ้ Black Survival Eternal City อะไรสักอย่างนะครับผม ซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะ รู้จักกันบ้างไม่มากก็น้อย
Eye is not merely seeing reality. It is touching the truth.
นี่ผมจะมาสอนทุกคนเล่นในเวอร์ชัน PC นะครับผมซึ่งแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนเลยนะเหมือนคุณเล่นเกม MOBA ที่ผสมผสานความเป็น เขาเรียกว่าอะไรไงนะ Battle Royale นะครับผม ซึ่ง ระบบมันก็จะค่อนข้างที่มีเอกลักษณ์นะฮะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเล่นนะฮะไอตัว Hyunwoo นะครับผมและวิธีเล่นเบื้องต้นนะฮะ ก็บอกเลยว่าสุสานเนี่ยมีคนลงเยอะมากตรงนี้นะฮะจะเป็นตัวที่บอกวัดนะครับผมว่ามีคนลงมากเท่าไหร่ ท่าเรือนี่มีคนลงถึง4คนนะครับผมขอไปบึงก่อนแล้วกันไปเล่นสาย ตอนแรกกะมาเล่นสายขี้นะ สุดท้ายก็ได้เล่นสายแท้งทั่วไปนะครับผมแต่ก็อย่าเข้าใจผิดนะฮะคาวบอยไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็พอจะเล่นได้นะฮะ
나오 면 안 모 르 지. 복잡 한 건 싫 거든.
ก็เรียกได้ว่า
쓸 만한 게 있으려 나?
อารมณ์เหมือนมาสอน ทุกคนเล่นแบบพื้นฐานดีกว่านะครับผมเผื่อบางคน งงงวยอะไรก็ว่านไป
쓸 만한 게 있으려나?
สังเกตไหมฮะไอเทมที่มีขอบมุมเหลืองนะครับผมเขาเรียกว่าไอเทมที่มันอยู่ในบิวเรานะครับผมไอเทมที่อยู่ในบิวเราที่เราจะสร้างจะใช้มันเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนนะฮะพยายามโฟกัสไปที่ไอเทมที่มันมีขอบมุมเหลืองนะฮะ
밤에 는 잘 안 보고 다 니면 빠지 겠 어. 조심해야 해. 빈 상자는 아니겠 지?
ส่วนที่มันไม่มีก็คือเราไม่ได้ใช้นะครับผม
필요한 물건은 찾을 땐 아니겠 지?
นี่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน พยายามสังเกตด้านบนขวานะครับผมด้านบนขวาจะเป็นจุดที่บอกว่า ไอเทมเราต้องการอะไรบ้างนะตอนนี้ผมโฟกัสไปที่สนับนะครับผมสนับมือ
연 못 근처 라 그런가? 습 한데?
นี่เราจะมุ่งตรงลงไปที่สุสานนะครับแต่ส่วนใหญ่เกมนี้แล้วต้นเกมเขาจะไม่บวกกันนะครับผมเพราะว่าต่างฝ่ายก็
수술 실을 뒤 져보고 싶진 않아.
โฟกัสกับการ
찜찜하잖아.
ฟาร์มนะครับ
빈 상자는 아 니 겠 지?
ถ้ามีคนบวกกันแต่ต้นเกมก็คือ เขาคงจะ หวนตีนนะ
빈 상자는 아니겠지?
หนองตีนแหละตรงเนี้ย ก็พยายามสังเกตดูนะครับผมนะ ขวามือตอนนี้ก็คือ ก็จะบอกว่าผมอยู่สุสานนะครับผม
쓸 만 한 게 있으려 나?
จุดนี้จะเป็นจุดที่บอกว่าตัวคุณนั้นอยู่ตรงไหนนะตอนนี้นะฮะ
생존자가 사망했습니다.
이런 데서 제대로 쉴 수 있겠 어?
และมันยังบอกด้วยนะฮะว่าจุดที่คุณอยู่นะตอนนี้เนี่ย drop อะไรบ้างนะครับ
이 정도야 금 방 나.
ซึ่งมันจะไฮไลท์นะครับผมไฮไลท์ จุดที่เป็นสีเหลืองไว้บนมุมซ้ายนะฮะ นั่นก็หมายความว่าถ้าคุณมาจุดนี้คุณจะได้สิ่งนี้คุณหาอยู่หรือเปล่า
새 금지 구역이 지정 되었습니 다.
ถ้าคุณหาอยู่ก็โอเคเป็นเรื่องที่ดีคือเราไม่จำเป็นต้องรีบโฟกัสว่าเอ้ยกูต้องครบนะถ้ากูไม่ครบเดี๋ยว
생존 자가 사망했 습
안
กูจะกาก
니 다.
무 서워.
ไม่ใช่ฮะเราโฟกัสที่อาวุธก่อน
사람이 더 무서워.
ครับทุกอย่างต้องไวครับผมซึ่งตอนนี้ผมช้ามากละ ช้าครับผมแต่ว่า ได้นะฮะ อะไรวะเนี่ย ก็อยากจะแนะนำทุกคนนะให้เล่น Hyunwoo นะครับผม Hyunwoo เป็นตัวที่ถึกแรงนะครับผม
수 술실을 뒤져 보고 싶진 않 아.
และ หาของง่ายมากฮะสังเกตกดตัว M ดูนะครับผมมันจะมี
찜찜 해서 쓸 만한 게 있으 려 나.
บอกว่า 1 2 3นี่สถานที่อยู่ใกล้กันมากนะครับผม
많이 굶었나?
คือเราเล่นเกมนี้เราก็ต้องระวังด้วยฮะระวังตรงเวลาด้วย บอกเลยว่าเกมนี้คือไม่ปราณีนะฮะ
생존 자 가 사망 했습 니다.
이 건 눈 감고 도 만 들 수 있다 고.
ใครฟาร์มก่อน เกิดก่อน คนนั้นก็บูลลี่อีกฝ่ายครับ
생존 자가
พยายามเก็บอาหารด้วยนะครับผมอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ อย่าดูถูกอาหารเด็ดขาดครับผม
목이 말랐 는 데 잘 야 겠 네.
เนี่ยครับผมจุดเก็บน้ำนะฮะเกมนี้ไม่มีน้ำ drop นะครับคุณต้องแวะมาเก็บน้ำเอาเองนะครับผม
필요한 물건은
อาหารเนี่ยเป็นไปได้แล้วอยากกินดิบนะฮะพยายามเอาไป
안 하 지?
craft นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มี mana ติดตัวเนี่ย
쓸 만한 게 있으려 나?
ผมก็กินดิบไปก่อนอย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ใช่นะฮะ
피 빠지 겠 어.
คุณจะเล่นเกมนี้ทุกอย่างต้องไวมากๆนะฮะ
조심.
อย่างผมนี่ยังถือว่าช้ามากๆครับผม ผมเคยเล่นกับเกาหลีอยู่พักหนึ่งโอ้โหเหมือนเล่นกับเครื่องจักรครับผม
동물은 죽이기 싫 어.
ผมจำได้ประมาณสัก4 นาทีของเต็มแล้ว
개인 상자는 아니겠지?
ผมยังแบบ ยังนั่งเอ่ยอยู่เลยว่าโซ่กูไปหาตรงไหนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรใครรู้สึกว่าช้าฝึกๆไปครับผมมันค่อยๆพัฒนาไปนะฮะ มีใครเก่งตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว
직접 걸어가는 쪽이 더 좋은 데
เราจะไปชายหาดกันนะครับผม
어쩔 수 없지.
ลืมบอกไปไอ้จุดที่ผมใช้เมื่อกี้ไอ้จุด
이럴 때만 아니었으 면
เมื่อกี้นะ มันคือจุด teleport ครับผม
좀 누워 있 었 을 텐데.
누군 가 가 연쇄 처치 중입니다.
เวลาเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไกลไปนะฮะเราพยายามใช้ตัวจุด teleport ไป ซึ่งผมได้
오,
ก้อนหินมาเรียบร้อยแล้วครับผม
이런 것 도 만 들어지네.
ตอนนี้ขาดเพียงแค่ตัวหนังกับตัวเหล็กเท่านั้นเอง
생각보다 어려운 데?
ก็จะครบเซตนะฮะ
피할 수 있겠 냐?
เราฟาร์มไปก่อนฮะ ลืมบอกไปว่าการฟาร์มนั้นสำคัญมากๆครับผมถ้าเราไม่ฟาร์มนะฮะเราลงเอยด้วยการที่เลเวลเราน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับผม
왜 자꾸 달려드는 거야? 발에 채이는 건 모래랑 쓰레기 뿐이네.
มันเสียเปรียบมากๆครับท่านผู้ชม
고 있습니다.
잘 수도 없었지.
เอาครับเอาสักหน่อยครับ
쓸만한 게 있을 까?
생 존자 가 사망했습니다. 새 금지 구역이 지정되었습니다. 생존자 숫자가 적어서 다음 금지 구역이 가속됩니다.
เอาครับแตกหนึ่งครับ
사 망했습 니다.
사람을 죽였다 고?
บอกเลยอย่ามาเล่นกับพี่นะไอ้น้อง โคตรเข้มเนี่ยจะบอกว่าจุดสีเหลืองนี่คือจุดที่มันจะกลายเป็น dead zone ต่อไปนะครับ
모래 성 만 드는 거 좋 아했었는데.
พยายามระวังด้วยนะฮะ เราต้องแข่งกับเวลาในเกมนี้
이런 걸 산림욕이라고 하냐?
แต่ว่าเราไม่ได้ตายทันทีนะถ้าเราอยู่ใน
멋대로 들어가도 되나?
dead zone เนี่ย
주 인 장은 없어?
มันจะให้เวลาเราประมาณ30นะครับ
많이 굶었나?
30 วิเท่านั้น ในการแบบว่า
피할 수 있 겠 냐?
กระเสือกกระสนนะ
많이 굶었 나?
ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นนะฮะเก็บเวลครับเก็บเวลให้บ่อยๆต่อให้ของเราตันนะฮะ
동 물은 죽이기 싫.
ถ้าเราไม่เก็บเวลเลยเราจะเจ๊งเอาได้ครับผม
많이 굶었나?
ตัวเกมมีระบบค่าความชำนาญนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมมีเห็นตรงนี้ฮะ
절에 서 주는 밥이 맛있다던 데
ก็จะมีค่าความชำนาญถุงมือนะครับผม ถุงมือซึ่งเป็นอาวุธที่เราใช้อยู่อาวุธที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้ก็คือถุงมือนะฮะ
왜 자꾸 달려 드는 거 야?
ค่าเนี้ยยิ่งสูงเรายิ่งต่อยแรงครับผมโอกาส critical อะไรว่ากันไป
Okay.
นะฮะ ก็จะมีพวกค่าการล่านะฮะการ craft ค้นหาและการเคลื่อนที่นะครับผม ของพวกเนี้ย มาจากการที่เราทำสิ่งนั้นนะครับผม ซ้ำๆนะฮะ
절에서 주는 밥이 맛 있다던 데 진짜일까?
คนแบบสงสัยว่าเอ้าแล้ว ผมบิ้วไม่เป็นนะผมจะเล่นได้ไหมอะผมก็บิ้วเองไม่เป็นนะเน้นเขาเรียกว่าไง import จากเกาหลีนะครับผม
1분 후 마지막 금지 구역이 지정됩니다. 보안 폐쇄 주변이 임시 안전지대로 설정됩니다.
เอาว่ะมันแรงว่ะมันแรงกว่าผมเยอะเลยครับคุณผู้ชม
절에 서 주는 밥 이 맛있다던데 진짜일까?
สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้เพราะว่าเวลผมตามมากแล้วก็ อาหารอะไรต่างๆนานาก็ไม่พร้อมนะ
잠깐 쉬는 건 괜 찮 겠 지?
คงต้องไปนั่ง ลุ้นครับผม ครับผม ถามว่ามีสิทธิ์ไหมตรงนี้คือ ยากแล้วครับถ้าผมปล่อยรอดไปตรงนี้คือผมแพ้นะฮะ เพราะอะไรเพราะผมไม่มียาครับเขามีครับ
어 쩐지 조용히 걸어야 할 것 같.
โอ้แย่มากครับแย่ครับแย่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  แย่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  very bad very bad นะครับผม very bad ผมโดนอัดเข้ากำแพงได้นะฮะทำอย่างเงี้ย เมื่อกี้ผมใช้ท่า2นะครับเป็นการสลัดซีซีนะครับผม คือเสียหายมากเพราะว่าผมไม่ม
목 탁 소리랑 뭘 외우는 소 리 같은 게 안 들리는데?
ีไอ ยาใดๆเลยฮะเสียเปรียบมากครับ ก็คือยังไงก็ทรงนี้ก็แพ้ครับผม ก็มีทางเดียวครับผมวิ่งออกโซนไปแล้วอย่างน้อยถึงเราจะแพ้เราก็ แพ้อย่างมีศักดิ์ศรีครับผม
진 짜
ไป ก็ตามนั้นครับผม
빨 리 버.
ก็ไม่แน่นะฮะถ้าผมฟื้นเลื่อนตรงนี้เนี่ยไม่แน่นะ
솔 주변 임시 안전지대로
ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคโอเคโอเค
안전지대가 해제됩 니다. 서둘러 주세요.
정말
ถือว่า
한 방 에.
ดีถือว่าดีตอนแรกผมนึกว่าตายคนแรกๆนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะคร่าวๆเกมนี้ก็จะให้อารมณ์ประมาณแบบเราเล่นเกม
생존 자가 사망 했습니다.
League of Legends นะครับผมแต่ผสมผสานความเป็น Battle Royale เข้าไป บวกกับตัวละครที่ ออกแนวแบบคาวาอิโมเอะนะฮะก็ถูกใจหลายๆคนว่ากันไปใครสนใจก็มาเล่นได้ครับผมคนไทยเล่นน้อยมากนะฮะ ก็มีแหละแต่มันก็น้อยอยู่ดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันไม่ได้อะไรหรอกกูเหงาครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับรักนะ
Don't wanna ayy. Sword fighting with my penis like I'm in a fucking dojo. All these bitches want me like my name was fucking JoJo. Asian penis is too tiny like it was a no-show. Bitch, don't watch your coochie, watch anime with the bro.